ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UFABET สี่ เอส
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Piggy Go กันนะทุกคน ผมจะปรับ bet ไปที่ ห้าสิบ บาท ซึ่งเป็น bet สูงสุดของเกมนี้ กดครั้งแรกหมูก็แจกอั่งเปาเราซะแล้ว บวกไปร้อยห้าสิบ อ้าวมาติดเลย ถ้าทองเข้า อืม นิดเดียวทุกคน ถ้าทองเข้ามันจะคูณเงินรางวัลไป ยี่สิบ เท่านะครับ ทุกคนสังเกตวิวข้างบนดูนะ มันจะมีหลายรูปแบบมากเลย ทางธรรมดาคูณสองคูณห้า แล้วก็สูงสุดที่คูณสิบนะครับ เกมนี้เป็น slot สามช่อง เล่นง่ายๆ ทุนผมยังไม่ลดเลยทุกคน ทุกคนเห็นคูณสิบไหม ถ้าคูณสิบมาพร้อมหมูนะ หมูแจกอั่งเปาเราเยอะมาก อัตราต่อรองทุกคนสังเกตข้างบนได้เลย คูณตามจำนวนที่มันบอกเลยนะครับ กดรางวัลเท่าไหร่ คูณตามจำนวนเต็มๆ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ มีแต่ได้ไม่มีเสียแน่นอน ทุกคนสังเกตรางวัลมันจะมีแค่ไม่กี่แบบ ถ้าได้คูณสิบแล้วเป็นหมูนะทุกคน ตอนนี้ทุนผมเหลือ เจ็ดพันสามร้อย แล้ว ทุนผมกำลังจะลงไปที่ เจ็ดพัน เกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ เล่นได้เรื่อยๆ มาอีกแล้วทุกคน ครั้งนี้ได้ไปอีกร้อยห้าสิบ ถ้าคูณสองเข้ามันก็จะคูณกับเงินรางวัลแล้วนะ ทุกคนคูณสิบเข้าเต็มเต็มขึ้นไปที่ห้าร้อยบาท หนึ่งพันบาทแล้วทุกคน mega win มา ขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท พันเจ็ดพันแปดแล้วทุกคน super mega win จะหยุดที่เท่าไหร่มาดูกันเถอะ หนึ่งหมื่นบาท super mega win ไปทำรายการถอนกันได้เลย
เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยอยู่ ให้นึกถึงเรา UFABET สี่ เอส แล้วมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ